ชุดสุดท้ายนะคะ เป็นการแสดงจากห้องมสองทับสิบสองค่ะ ชื่อการแสดงนะคะ ท่องโลกอาเซียนไปกับดาวซินโดรม ขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเขาหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นม สองทับสิบสอง ได้เตรียมละครสั้นเรื่องดาวซินโดรม ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ขออภัยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ไม่นานเท่าไหร่
เด็กหญิงดาวซินโดรมอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงใจร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์ที่ประเทศไทย
โอ๊ย เหนื่อยจังเลยถูบ้านมาทั้งวันแล้วข้าวก็ยังไม่ได้กินน้ำก็ยังไม่ได้ตอดขอพักหน่อยแล้วกันนะ
เมื่อแม่เลี้ยงกับสองพี่น้องกลับมาที่บ้าน
พี่ดาวซินโดรม
ให้ถูพื้นแบบนี้
ไปตายไปขายถั่วดีกว่าป่ะ
เว้ยแก ถูบ้านเก้าสิบเก้าชั้นล้างหน้าต่างสองพันบานนี่แกเหนื่อยมากชิปปะแกยังเหลืองานอีกมากมายเลยที่แกยังทำไม่เสร็จอ่ะนี่แกต้องล้างพัดลมเปลี่ยนหลอดไฟอาบน้ำหมาขัดขัดขนแมวเช็ดขี้จิ้งจกซักผ้ารีดผ้าชงกาแฟทำเบรกฟาสต์ ล้างยางล้างยางล้างรถล้างจานล้างสระว่ายน้ำจัดปาร์ตี้ทำอาหารนี่แกลูกฉันแกเหนื่อยมากชิป
เออ เออ ดาวดาวไม่เหนื่อยเลยค่ะแค่นี้ดาวเอาอยู่ค่ะ
เอากระจงงงเจ้าค่ะเอ้ยคืนวันนี้มีงานเลี้ยงเต้นรำที่ราชวังอยากหญิงสาวคู่ใดมั่นใจว่าตัวเองสะสวยได้ไปร่วมงานด้วยนะเจ้าค่ะเอ้ย โอ้ คุณแม่ค่ะ
หนูอยากไปค่ะ
ได้ค่ะคุณลูกค้าคุณแม่จัดเต็มทุกตารางนิ้วค่ะ นางซินแกไม่ต้องไปนะทำงานอยู่ที่บ้านนี่แหละแกคงไม่อยากไปหรอกใช่ไหม
คุณแม่คะแต่แต่ดาวอยากไปขอดาวไปด้วยคนได้ไหมคะ
มันก็ได้ไปก็ไปลูกๆมานี่แม่มีแผนจะบอก
อะไรคะคุณแม่คะอะไรคะคุณแม่อะไรคะ
เรา เราต้องกลั่นแกล้งมันเราจะยอมให้มันไปไม่ได้นะลูกนะ
ได้เลยค่ะคุณแม่
ขอเวลาดาวแต่งตัวนิดนึงนะคะ
แล้วเมื่อถึงเวลาเมื่อดาวเดินลงมาจากบันไดขั้นสูงสุด
กรี๊ดคุณแม่คะชุดมันสวยหนูไม่ยอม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 
จัดการเลยค่ะคุณลูกจัดการเลยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณแม่
ขยี้มันเข้าไปค่ะขยี้มันเข้าไปค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะคุณลูกค่ะเดี๋ยวมันตายก่อนนะคะพอแล้วค่ะ
คุณคุณหลอกดาว
ดาว ดาวนั่งร้องไห้อยู่สักพักแล้วก็มีนางฟ้าสามตัว
เฮ้ยสามองค์
สามองค์เดินลงมาจากสวรรค์
อุ๊ยใครอะนั่งร้องไห้ตรงนี้ สวยด้วยอะแต่ทำไมชุดถึงขาดแบบนี้ล่ะ
เอ้าอยากรู้ก็ถามดิ
ใช่ใช่ถามเลย
นี่หนูน้อยหนูน้อยทำไมเธอถึงมานั่งเศร้าอยู่อย่างนี้ล่ะจ๊ะ
อุ๊ย พวกท่านเป็นใครอะ พวกฉันเป็นนางฟ้าแห่งการตัดเย็บและการเคลื่อนที่ ฉันจะช่วยเธอเองเมื่อเธอมีปัญหาเรื่องเสื้อผ้า
แล้วเธอมีปัญหาอะไรอะคะ
นี่นี่เป็นชุดของฉัน ฉันจะใส่มันไปงานเต้นรำที่เจ้าชายจัดไว้ แต่ดูสภาพมันตอนนี้สิ
อ๋อเข้าใจแล้วเดี๋ยวเธอนี่น่าสงสารจริงๆเลย
ใช่ใช่พวกฉันจะช่วยเธอเอง โอมด้วยพลังแห่งด้ายและเข็ม จงเข้าด้ายเข้าเข็ม
สมานรอยแผลของเส้นใยด้วย
จงบันดาลให้ชุดของดาวซินโดรมกลับมาสวยวิ้งดังเดิม เย้ ว้าวชุดฉันสวยเหมือนเดิมแล้วขอบใจมากๆนะคะ
แต่เธอยังไม่มีรถเลยนี่
ก็เสกสิ โอม
ด้วยพลังของการเคลื่อนที่
จงขอไม้
ไม้กวาดเหินฟ้าให้ดาวซินโดรมด้วย
ขอบขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะ
จ้ะงั้นพวกฉันไปแล้วนะบีบุย
เมื่อถึงงานเต้นรำเจ้าชายก็เดินมาและพบกับดาว
สวัสสวัสดีค่ะเจ้าชาย
เออเจ้านี่จะเป็นหญิงสาวแล้วอารมณ์ค้างเกินอ่ะ เจ้าที่โปรดมาเป็นคู่เต้นรำให้ข้าได้ไหมอ่ะเออ
จะจะดีเหรอคะเจ้าชายฉันไม่ง่ายนะคะ
เออไม่เป็นไรถ้าเจ้าไม่ต้องการข้าข้าก็แค่อยากจะบอกว่าข้าไม่มั่วแต่ทั่วถึงนะ ข้าไปล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเจ้าชายแต่แต่ฉันก็ได้ไม่ยากนะคะ ฉันยอมเป็นคู่เต้นรำก็ได้ค่ะ
มาเลเซียพม่า
มากัมพูชาลาวไทย
เอ๊ะเอ๊ะ
สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย ติง อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยตายแล้วฉันต้องไปก่อนนะคะเจ้าชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิดาวถอดรองเท้าไว้ก่อน
หลังจากคืนนั้น หลังจากคืนนั้นเจ้าชายได้ออกตามหาไปทั่ว
กระจงงงเจ้าค่ะเอ้ยเมื่อคืนนี้หญิงผู้ใดได้เต้นรำกับเจ้าชายโปรดแสดงตัวด้วยนะเจ้าค่ะเอ้ย
และแล้วเจ้าชายก็ตามหานางผู้เป็นเจ้าของหัวใจโดยมีกฎการหาตัวคือต้องทักทายเจ้าชายเช่นเดียวกับในงานเต้นรำเริ่มที่ประเทศแรกซึ่งเป็นประเทศมาเลเซียเป็นประเทศของพระองค์เอง
Selamat datang
เออไม่ใช่อ่ะไม่ใช่คนนี้อ่ะ
ต่อด้วยประเทศพม่า
มิงกลาบา
หัวฟูขนาดนี้ไม่ใช่แล้ว
ต่อด้วยประเทศกัมพูชา
สวัสดี
ไปทำผมร้านไหน เจ้าชายเจ้าชาย
ตามด้วยประเทศลาว
สบายดี
หน้าเราจริงหน้าเราจริงด้วย ไปไป ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คน
This is my shoes.
นี้
This is my shoes.
ตามด้วยประเทศอินโดนีเซีย
Selamat ตาเซีย
หมวกไฮโซมากไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้เอ้ยไม่ใช่เอ้ยรองเท้าฉันรองเท้าฉัน
ต่อด้วยประเทศสิงคโปร์
มีห่าวเงา
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วตามด้วยประเทศเวียดนาม
ชีเจ้า
โอ้อ้วนอย่างนี้ไม่ใช่หรอก
ต่อด้วยประเทศบรูไน
Selamat datang
หน้าฟินเกิน
แล้วก็ประเทศฟิลิปปินส์
Kumusta
เออไม่ใช่อะลาก่อนลาก่อน
และสุดท้ายเมื่อถึงประเทศไทย แม่เลี้ยงและลูกเลี้ยงจึงกลั่นแกล้งไม่ให้ดาวได้พบกับเจ้าชาย
นี่น้องดาวฉันไม่เคยบอกคุณแม่คะจัดการเลยค่ะ
คุณแม่คะคุณแม่คะปล่อยให้ดาวไปเถอะค่ะ
โฟกัสไปที่เจ้าชายนะคะ เจ้าชายรองเท้าฉันรองเท้าฉัน
เจ้าชายคะรองเท้าของฉัน
ขอโทษครับผมผมไม่แน่ใจ
เจ้าชายรองเท้าฉันของฉัน อย่าอย่าของฉัน
Stop
อย่าแย่งฉัน
Stop อย่าจุดโฟกัสมาที่ซินโดเรลล่าค่ะ ไป โอ้สิ่งฉันจะไม่ยอมให้แกไปพบกับเจ้าชายหรอกจำไว้
ขอร้องค่ะนะคุณแม่
และแล้วนางฟ้าก็ได้มาช่วย มาช่วยดาว อีกครั้งและเสกให้แม่เลี้ยงใจอำมหิตกลายเป็นหิน โอมสำลองปังปังเปรอจงกลายเป็นหิน ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ
โอ้ย
เธอนี่ผู้หญิงคนนี้นี่ทำไมถึงเธอมีปัญหาเยอะจังเลยอ่ะพวกฉันเหนื่อยที่จะต้องช่วยเธอแล้วนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะงั้นฉันขอไปก่อนนะคะ
บายบุยบายบุย เอามันไปเก็บเอามันไปเก็บ ค่ะแล้วก็โฟกัสไปที่เจ้าชายค่ะ ของฉันของฉันไม่ใช่ไม่ใช่
ของฉันของฉันอันนี้ของฉัน เจ้าชาย สวัสดีค่ะเจ้าชายจำหม่อมฉันได้ไหมเพคะ
อ๋อเจ้าหญิงสาวผู้เราอารมณ์ข้านั่นเอง
อุ๊ยเจ้าชายอ่ะ
อุ้ยใส่ได้พอดีเลยอ่ะ ดาวซินโดรมจะรู้ไหมดวงดาวดวงนั้นกับเจ้าอ่ะมันต่างกันนิดเดียวเองนะ
อุ๊ยทำไมล่ะคะ
สวยเหมือนกันแต่แค่เจ้าอยู่ใกล้ข้ามากกว่า
เอ้ย
และแล้วทั้งสองก็ได้ครองรักกันตลอดไปชั่วนิรันดร
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสุดท้ายก็ขอขอบคุณคุณครูที่ปรึกษาของเราคุณครูกันกนิษฐ์เฮงผู้เจริญคุณครูเจริญทองอ่อนและขอบคุณเพื่อนๆห้องสิบสองทุกคนที่ช่วยกันสร้างผลงานในวันนี้ขอบคุณคุณครูทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆรุ่นสิบเก้าทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณมากค่ะ